ถอดคำอวยพรที่ญาญ่าพูดถึงณเดชน์มีคำนี้ซ่อนอยู่จริงด้วย ผ่านพ้นวันเกิดวัย 29 ปีไปหมาดๆสำหรับพระเอกซุปตาร์ณเดชน์ คุกิมิยะ ด้วยช่วงเช้าหนุ่มณเดชน์พร้อมแม่แก้วและหวานใจสาวญาญ่าอุรัสยา และแม่ปาพร้อมหน้าสองครอบครัวชวนกันไปทำบุญ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต และเป็นการเริ่มต้นวัย 29 ปีของหนุ่มณเดชน์อีกด้วย ตกเย็นก็พาหวานใจไปออกอีเวนต์รับทรัพย์กันรัวๆ ด้านสาวญาญ่าแม้ปีนี้จะไม่ได้มีอะไรพิเศษหรือเซอร์ไพรส์อะไร ก็ได้โพสต์อวยพรวันเกิดแฟนหนุ่มว่า ขอให้พี่แบร์มีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรงสมปรารถนาในทุกๆอย่างที่พี่แบร์หวังไว้นะคะ แถมปิดท้ายด้วยคำว่า I woo woo นะคะ ซึ่งพี่แบร์ก็รีบเข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับแฟนทันทีทันใดว่า I woo woo ซึ่งคำนี้ I woo woo นะคะ หลายคนอาจไม่รู้ว่ามันคือ I love you นะคะ หนูรักพี่นะคะ นั่นเองจ้า ช่างเป็นประโยคบอกรักที่น่ารักหวานซึ้งสุดๆเลยละจ้า